ขึ้นทำอะไร นะ หนึ่งสองสามเออเออ ลาน
ไปอีไปมือไปมือ
เออ
อีกระโดด
ลานยังกระโดดไม่ค่อยเป็นใช่ไหมเนี่ย ฮะ
กระโดดแล้วนะ
อ่ะหนึ่งเออเออเออ
อีไปมือ
เออ เออเออเออ โอ้ย
กระโดดกระโดด
เหนื่อยว่ะ เฮ้ยทำไมล้มอ่ะ แกล้งล้มมาอลัน เอาเร็วๆใครลุกก่อนคนนั้นชนะเร็ว
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมพร้อมกันพร้อมกันนับหนึ่งถึงสามก่อนอลันเนี่ยแกล้งแล้ว
อ่าไปดึงซะ ไปซะ ไอ้
มาเอาจับมือ
แล้ว ไม่ต้องจับมือแล้ว
จับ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 อลันนี่ action มากเกิน
ไม่ต้องจับมือแล้วหนูไม่จับอะไรไปไป
เออเออ เออ ล้ม ล้มเนอะ
ต่อ
โอ้
ก่อน พอแล้วพอแล้ว
เป็นไงอะ
กระโดดดิ
หนึ่งสอง สี่ห้าหกโอ้ยมันจะงงตอนหมุนนี่แหละ โอ้ย โห นี่อายุเท่านี้กระโดดได้ก็ถือว่าดีแล้วนะ อ่ะอลิโดดคนเดียวนะอีไม่กระโดดดิอีจะขึ้นนะ
ไม่เอา
อ่ะ
กระโดดเลย อยากให้
ลาน
เห็นไหมอลันไปไปไปเล่นกับอีด้วย
อลัน เร็ว จะหลุดเปล่าวะ
ไม่หลุดไม่หลุดผู้ใหญ่กระโดดได้
อ่าโอเค
มันแข็งแรง
เหนื่อยแล้วเนี่ยอลิส
เล่นกันหน่อยสิ
เหนื่อย โอ้ยฟ้า นี่แบบเหมือนวิ่งเลยนะ
เออ
โอ้ย
ดีแล้ว
เหนื่อย เหนื่อยแล้ว